มวยดีมวยไทยนะคะคืนนี้เป็นศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรที่เวทีมวยลุมพินีจะมันแค่ไหนติดตามจากคุณกันศรีภักดีค่ะ
ต้อนรับแฟนรายการมวยดีมวยไทยสู่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับวันนี้เป็นนัดยิ่งใหญ่ศึกพิเศษครับศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิกไกรเพื่อฉลองการสถาปนาครบรอบ 59 ปีของสนามมวยเวทีลุมพินีและเป็นนัดอำลาปิดท้ายการทำหน้าที่โปรโมเตอร์ครบรอบ 33 ปีของโปรโมเตอร์เสี่ยเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับคู่มวยวันนี้มีการชิงแชมป์กัน 10 กว่าคู่ครับความมันเป็นอย่างไรติดตามกันได้บนเวทีครับ เริ่มด้วยการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นมินิฟลายเวท 105 ปอนด์ประเทศไทยระหว่างมุมแดงชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอกับฤทธิ์สอวิเศษกิจนักมวยพันบูจากกัมพูชาตลอดการชก 5 ยกเป็นยอดมวยจิ๋วอย่างชัยโยที่เดินหน้าสาดแข้งแทงเข่าฤทธิ์แบบไม่ยั้งโดยนักสู้จากขแมก็สวนคืนได้พอเสียวแต่ไม่สู้วงในครบ 5 ยกชัยโยก็กระชากเข็มขัดมาครองได้สำเร็จ ต่อด้วยการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ประเทศไทยระหว่างรุ่งนารายณ์มรัตนบัณฑิตมุมแดงชนกับอาชาในเพชรยินดีอะคาเดมี่ท้ายยก 3 เป็นรุ่งนารายณ์ที่สับศอกสลับแทงเข่าจนอาชาในมึนแถมแตกยับดีที่ระฆังช่วยชีวิตยก 4 และ 5 อาชาในฟื้นคืนสติหลังจากให้น้ำก็เดินหน้าสาวหมัดเข้าวงในแทงเข่าแบบเป็นชุดครบยกกรรมการตัดสินให้ทั้งคู่เสมอกันท่ามกลางเสียงโห่กรรมการของแฟนมวย ปิดท้ายที่การชกชิงแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ประเทศไทยระหว่างมุมแดงไคโตะวอวันชัยนักสู้จากแดนซามูไรประเทศญี่ปุ่นเจอกับธนเดชทอพาน 49 3 ยกแรกเป็นธนเดชที่ลุยสัตว์แข้งดีกว่าตามสไตล์มวยไทยต้นตำรับแต่ยก 3 พลาดโดนศอกของไคโตะแตกก่อนระฆังช่วยชีวิต2ยกท้ายเป็นไคโตะได้ใจออกลูกขยันเดินหน้าลุยสาวหมัดแทงเข่าจนธนเดชป้อแป้แถมยกสุดท้ายโดนหมัดสวนหล่นยังดีที่ลุกเร็วครบยกกรรมการจึงชูมือให้ไคโตะเอาชนะคะแนนไปได้แบบสุโคยหมดเวลาสำหรับมวยดีมวยไทยวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
คืนนี้ลากันด้วยภาพมุมสูงเป็นแปลงนา